สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการ Big Ad พาไปชมนะครับ ผมมาที่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ แล้วก็ ตรงมาเลยครับ ผมตรงมาที่ วัดพระขาวเพื่อกราบขอพรหลวงปู่ทิมอตตสนฺโตครับ หลายท่าน ชินกับชื่อนี้ หลายท่านชินกับพี่นพดลใน คลิปของรายการ Big Ad ทั้ง สี่ ช่องนะครับ อีกสักครู่ไปพบกับพี่นพดลครับ วันนี้มีเรื่องดีๆที่จะมาบอกให้ท่านทราบครับ อันนี้พี่นพดลครับนี่คือเหรียญอะไรครับ
อ่านี่คือเหรียญชนะจนปี สี่สิบ ครับ เป็นเหรียญยอดนิยมของหลวงปู่ทิมครับ
อ๋อ ตอนนี้ ยังหาได้อยู่ไหมครับเนี่ย
ก็ยังพอ หาได้ในตามท้องตลาดนะครับ แต่ว่าขอบอกว่าของปลอมก็เยอะนะครับ
<laughs> เนาะต้องดังจริงนะถึงจะมีของปลอมนะ
ครับผม
แล้วสังเกตยังไงได้ครับ
ก็มีหลายจุดให้ตำหนิเอ่อมีจุดตำหนิให้ชมหลายอย่าง ส่วนนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ชนะจนนะครับ
อืม ครับ
โรยผงนวะ ผงตะไบนวะนะครับ
อ๋อ ครับ
ออกซึ่งออกพร้อมกับเหรียญชนะจนปี สี่สิบ เหมือนกันครับ
ด้านหลังไปนะฮะ
ด้านหลังก็จะมีเป็นถุงเงิน แล้วก็ตอกเลขตอกโค้ดครับ เป็นเนื้อชั้นหมากนะครับ
เป็นเนื้อชันหมาก เป็นพิมพ์สมเด็จว่างั้นเถอะ
ใช่ครับผม
นะครับ ปีอะไรนะครับ
ปี สี่สิบ เหมือนกันครับ รุ่นเจ็ดรอบเหมือนกันครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ครับ ชื่อรุ่นสมเด็จชนะจนเหมือนกันนะครับ
แล้วไหนดังกว่าพี่เหรียญกับสมเด็จ
อ่าเหรียญก็จะดังกว่า เหรียญก็จะค่อนข้างที่นิยมมากกว่า
อ๋อ ครับ
มากกว่า
ครับ คราวที่แล้วพี่นพดลบอกผมว่าที่เหรียญชนะจนเนี่ยดังเพราะว่าไปช่วยคน
ครับผมคือประสบการณ์
อื
ประสบการณ์เด่นพวกนักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เช่าซื้อหากันเยอะ
ม อืม
อ่าเราก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้คณะทาทุกท่านนะครับ มาท่องเที่ยววัดของเราวัดพระขาวของหลวงปู่ทิมนะครับ มาชมพิพิธภัณฑ์ชมวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงปู่ทิมนะครับที่ท่านสร้างไว้ตั้งแต่ตอนท่านยังมีชีวิตอยู่ รุ่นแรกยันรุ่นสุดท้ายเลยนะครับรุ่นคือรุ่นแปดรอบนะครับ ขอให้เชิญชวนคณะทาทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ของทางวัดเราได้เลยนะครับ
ถ้า มาไม่ถูกทำไงดีพี่
มาไม่ถูกก็โทรได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม ห้า นะครับ สาม ศูนย์ แปด ห้า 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 ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ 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 แปด สาม นะครับ สามารถโทรมาสอบถามเส้นทาง หรือว่าโทรมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลของทางวัดได้นะครับ ว่ายังมีบูชารุ่นไหนบ้างหรืออะไรยังไง ตอนนี้ก็ของที่วัดก็จะมีเป็นรุ่น เศรษฐีร้อยปีนะครับ เป็นรุ่นตอนที่ว่าของหลวงปู่อายุครบร้อยปีทำวัตถุมงคลสร้างรุ่นร้อยปีขึ้นมาครับ ทางวัดมีให้จำหน่ายอยู่นะครับ
ครับเนี่ย
คือเหรียญชนะจนปี สี่สิบ ครับ เป็นเหรียญยอดนิยมของหลวงปู่ทิมครับ
อ๋อ ตอนนี้ ยังหาได้อยู่ไหมครับเนี่ย
ก็ยังพอ หาได้ในตามท้องตลาดนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าของปลอมก็เยอะนะครับ
<laughs> เนาะต้องดังจริงนะถึงจะมีของปลอมนะ
ครับผม
แล้วสังเกตยังไงได้ครับ
ก็มีหลายจุดให้ตำหนิเอ่อมีจุดตำหนิให้ชมหลายอย่าง ส่วนนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ชนะจนนะครับ
อืม ครับ
โรยผงนวะ ผงตะไบนวะนะครับ
อ๋อ ครับ
ออกซึ่งออกพร้อมกับเหรียญชนะจนปีสี่สิบเหมือนกันครับ
ด้านหลังไปนะ
ด้านหลังก็จะมีเป็นถุงเงิน แล้วก็ตอกเลขตอกโค้ดครับ เป็นเนื้อชั้นหมากนะครับ
เป็นเนื้อชันหมาก เป็นพิมพ์สมเด็จว่างั้นเถอะนะครับ
ใช่ครับผม
ปีอะไรนะครับ